น้ำข้าวปุ้นน่ะน้ำไก่บ่
นี่นะ ไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไก่โตใดสู
ไก่กะลำอย่ามาบอก
บ่ มันว่าไก่โตใด
อย่าใส่ร้ายมาก กูสิต้อง
สูตองหยังก่อสูเดี๋ยวนี้ สูเฮ็ดหยัง
ไก่ซอมบี้จักไก่ไผ
มัน
ใส่ไปนั่งพูดเลย
ใส่ ใส่ มันเมือแต่เหิง กูไปนาบักดาวหากะมานี่ กูก็เลยว่าสูสิแล้ว แล้วกูก็ว่าสิมาถ่ายคลิป
เออ หากะพากันขึ้นมา
ใส่หนาวสูเอ้ย ใส่ไก่น้อยดิ สูบักไก่น้อยใส่เดี๋ยวนี้ ไก่น้อย เดี๋ยวกูสิลองใส่ ไก่น้อย เอาขาตั้งกล้องมาให้ปู่หน่อยเร็ว ไก่น้อย เอาขาตั้งกล้องมาให้แน่
เอาขาตั้งกล้องมาให้ปู่ยิ้มนะลูก ปู่เด้ ปู่อยู่เทิงเฮือนนะ อันเด้นะ อยู่เทิงเฮือนนะลูก ปู่อยู่เทิงเฮือนนะ ขาตั้งกล้องนั่น
อ๋อ อันนั้นแล้วเฮ้ย
กูอยากจะพาขาตั้งกล้องล้มหักเคิ่งทีเดียว
อ้าว โห โดย ตัวนั้นแหละลูก เออ ตัวนั้นแหละ เออ ไปมันกะซี้ก่อน โซ่อีซี้ถามก่อนได้สู เออ เออ เอา หัก บ่ได้ยัง หมุน หัก หมุน กูก็ได้ว่าแหละว่าถั่วผัดคะไก่หากะคั่ว พี่น้องป้องปาย กระเทียมหากะปอก หัวผักบั่วก็เหลือแต่วิญญาณ
คอยเด้อลูก คอย
โอ้ ไม่น่ารอด
ต้องใส่บ่อยากเนาะ บ่อยู่กินนี่เนาะ สะท้อนนี่เนาะ
โอ้ย
มันค่าเวียก คือว่าแล้วเวียกเท่าไหร่
พาเอาเมือ
นั่นแหละจังหวะ
กินข้าวแล้วแล้วมันก็เมือ
บ่อยากรบกวนเธอปานใดนะ เธอว่างแล้วลงมากินเด้อ มาเห็นกัน
มึงเอาไปพันไกลๆ กูหน่อยนะ
ตรวจสอบหยังกะดอกกะเดี้ยซะมา
น้ำบ่ยินทิ้งนะ
สุปลูกแล้วแล้วเดี๋ยวนี้นะ ตรวจสอบ 30 กว่านาที มามึงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง โอ้ย ยังคั่วไก่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินง่าย
เฮ้ย เขาบอกว่าเขาเคยปลูกก่อน
อันเดียว
250 แต่หวานกว่า
มึงถามเรียบร้อยบ่
กูบ่เคยเห็น ยังซื้อมาเป็น
หกขีดนี่แสดงมึงซื้อมามั่วซื้อดอก
บ่ได้ กูถามเขาตัวใดหวานกูว่า เอาตัวหวาน ตัวบ่หวานกูบ่เอากูว่า
อัน
เอาปู
ลุงใบเราอะ กูปลูกขายมีแต่ผักสลี
ไอ้เฮ็บ
หืม
เอาปู
เออ ขอบใจเด้อลูก โอ้ย ลูกข่อยมาแล้ว โอ้ย ขอบใจเด้อ โอ้ย เออ อีก
เดี๋ยวไปซื้อเด้อ ถุงอัน
กูอ่านมึงคักแน่
ถุงละ 100 ถุงละ 100 ปลายนะ
มื้อนี้แหละกูซื้อมาอีก
มันบ่ได้ไปตาจักดิเราอะ ลุงใบ
กูหน่ายเด้
เอาถุงละ 100 250 นั่นเรา
กูสิบ่ซื้อหัวมันอีก สงสัยต้นส่ำเพียงกลางขาหั้นแล้ว
กูขุดทิ้งกันนะเฮ้ย
เอารถเข้ามาอีกแล้ว รถเข้าใส่เรียน
<laughs>
แต่เข้ามา หมอเอิญนั่นน้ำเกิน
โอ้ยของพ่ออ่อนแห่งกระขางเอื้อไปเบิ่งนะ
กูเลยเห็ดเตะจนจะตาย
มาอ้ายเอาสิ
เอื้อไปเบิ่งแห่งกระขางของพ่ออ่อนนะ
มันเป็นอะไรเฮ้ย
มันบอกออกบ่เฮ้ย แหงเต็กว่าของเฮาบ่
แห่งกันของกูน่ะมีเปอร์กว่า
เออของกูก็ยังว่ามีเปิดกว่าไปจากเลย
อืม
มันเป็นหยังมันเป็นปีมันบ่นะเฮ้ย เรื่องนี้นะ มันยังสิเป็นนั่นน่ะยังวะ
สร้างเป็ดนะกู
เห็ดได้เตะเพื่อสิได้คุ้มมักมู โหดนะกาบ่แม่นสิบ่เมื่อยเฮ้ยแต่ละมื้อ พากันโหดนะ มันได้เพิ่นว่าสิเทียบกกขากูก็น่าตายเลย หากูสิปลูกตื่มอีกให้นึงเฮ้ย ลงหมู่แล้วก่อน
บ่ได้ดอกต่วนเอ้ยกูเบิ่งทางละต่วนของกูนะ
ว่าคันบ่ได้ขึ้นมากูซ้ำหนึ่งกูสิขุดทิ่มแม่มันกู
โอ้ยซิ่งก็มีนี่
บ่ขุดดอกกูหักสิปามันไว้เบิ่งก่อน มันสิเป็นแนวใด กูสิปลูกใหม่
จำกันอะไรของกูกัน
มึงจะไปซื้อพันธุ์อื่นได้เราอะลงไว้
ต้มต่างหากแล้วว่าตีนไก่
ทง 250เป็นโลเราอะ
เอาเข้าเกลือ
ฮะ ปะดำ ต้มต่างหากแล้วว่ามันเปื่อยจังเอาลง
ต้องอีกบ่
เออต้มต่างหากเลยเออต้มบะหมี่ซุปนะ
พ่อบ่นี่นะกระเทียมนี่ แต่โอ้ยเสียหลายหลายก็ตื่นนะ เห็นว่าใส่ใจกัน
ข้าวปุ้นอิหยังพะคืออัน ธงมือยืดมาแท้สู
จักเขาใส่ให้แบบนั้น
บ่ เบิ่งดู
นี่ใส่
ของห่าง
หาหน้าทางลางมึงอะต่วน
ของห่างใส่ให้แบบนั้น
อือยืออาญาอยู่
เห็นว่าก็เอาถุงสะอาดให้แน่เลย
เนาะสู้สิเฮ็ดให้มันดูดีก็บ่เด้
มันยืดอยู่บ่เฮ้ย
หากว่าธงข้าวสารตกกระเบิ่งนกกระเฮย
พออีกทีไปซื้อห้างอีน่าหนาขาวอะเด้ แล้วเบิ่งคลิปอยู่ปะจ๊ะ ว่าโลดยายหนาขาวน่ะ
ไผใหญ่นะคะวะ
ปากแดงๆน่ะ
โอ๊ย
ในการตลาด
<laughs> อีน่า
แล้วเบิ่งคลิปอยู่แล้วเบิ่งแล้ว
เออ เจ้คนงาม
อุ้ยเรางามเด้อ
ว่าอยากเบิ่งก็เบิ่งกันแล้วเฮ้ยเฮาก็ว่าเราหนาขาวอะไร
เฮาก็บ่ได้เว้าแนวอื่นเนาะ
เออ
เฮาก็ว่าเจี๊ยนะขาว
ทงยางเจ้านะเจ๊หนาขาว
เบิ่งทุกอย่างเจ้าเด้อเจี๊ยนะขาวเด้อให้มันขายคือขาวคือหนาจะแน่
เดียว ร้อยเดียว
<coughs>
เออเออ
น่ะเฮียอะไรอีนี่ ไม่จะน่ะนั่นน่ะ
ป้าสามสิมันแล้วนะมันชู ชองก่อนกระติ
มันตีใส่
ใส่เบอร์ใด ใส่เบอร์อะไรมันก็เรียก เฮ้ย งัวน่ะเพิ่นเข้ามาเฮ้ย เพิ่นจะเข้าสวน มันสอดเพิ่นแล่นผู้ฮอดกลางทุ่งจะปบไปทางนั้นเลย
มันบ่เคยเจอ
อืม มันบ่เคยมันบ่มีไฟใส่ได้เขตเฮา
มันบ่ได้มีไผใส่ในเขตเรา
นอกเขาปวด
มันก็สิย้าน
หลัง
อาการกูสิ้นแล้วมึงอย่าเลยเฮ้ย มันสดปากกูก็เต้นดุ่มมาซะ
อันนี้คุ้มมึงหมู่นะเฮ้ยเอาลงไปมันก็สินทะลุแทะเลยนะเฮ้ย
ไปแกไปเตะ ชื่อดอก
ตวนมาเบิ่งมาพริกปรุง
เคยขายให้
เปื่อยแล้วบ่จ๊ะ
ต้มน้ำบ่บัดนี้
เปื่อยแล้วปรุงเด้อ
ต้มน้ำตีนไก่บ่
ต้มน้ำต้มอันตีนไก่
ต้มตีนไก่ไก่ก็สิเอาลงหม้อใหญ่ไงเดี๋ยว
ต้มน้ำตีนไก่บ่บัดนี้ เอานี่ก็ได้บ่
มีงานกินอีกแล้วทุกคน
มึงตักออกเด้อโอ้ยมันก็น้อยเพื่อเลยเฮ้ย หม้อใหญ่นะลูก
หม้อกระทะอะไร
ข้าวปุ้นจักโลฮอย
นี่กระทะนี่ก็ได้นี่
เช้า
น้ำไก่ต่างหากใช่ไหม ป้า
มันไก่ซอมบี้เฮ้ย มันไก่ซอมบี้
ข้าวปุ้นซาวโลบ่สู กินให้ตาเหลือกมันยังนี่
มัน
เอาคีบใส่
โอ้ยมันแซงนะ
แซง
เป็นสกินได้เอื้อยก็ได้ ลูกศิษย์เบิดแล้วกูสิได้ซื้อลูกศิษย์มาอีกได้สู สินปลา มันแซงบาวดุยนะ แล้วกูจึงว่าเมียบักดุยเมียบักดุยบ่ฮู้จักเจไซแดก
เอ้ยพ่อ ล้างตู้เย็นอีกเด้อ
ไซแดกไปคอมเมนต์อันมาส่งแหน่เจ้าอยู่บ้านใดมันวะ <laughs> ว่าเออว่ะอีเอื้อยเมียบักดุยมันบ่จักอีไซแดกว่ะ
ใช่ไหม มันอยู่บ้านได้ก่อน
มันนอก
บ้านเหล่าบ้านอิหยัง
อ๋อแต่พอมันจะจัก
บ้านเหล่าบ้านเค็ง
ถ้าบอกกลัวมันบอก
โมเมนต์ใช่ปะ
ป้าแต่หมอน้ำข้าวปุ้น มึงสะออนนี่ตวน
เห็น
เออของมึงบ่มัก หนาวมึง
ผัวนางมากได้
คิดว่าอย่างนี้นะฮะ
ใส่สอจอกนะซู
เจ้าบ่มีขามันจะไหลลง
สิกินน้ำนี่
น้ำคนบ่บีบน้ำใส่กันเฮ้ย
จอกไปใส่เบิร์ดห้ามเบิร์ดผัวลงกระลางเบิร์ดบ่เอาขึ้นมาแน่
แท็กแท็ก แท็กเอ้ย
สองขวดน้ำนี่บีบน้ำใส่ให้บ้าบอยนะ น้ำบ่มีนี่
เอาอยู่นะ
บ่นี่บีบดิ
เอาเลยจ้าพี่น้อง
โอ้ยขาดโพดอีนั่นนะ
9 บาท
มันหน่อยโพด <sighs> บอก กระพุ้ยนี่สายมันมาจอดบอก บอกผ้าว่าดอกเบิ่งสถานการณ์ก่อน เท่าใดหน่วยเท่าใด
เออเฮ้ย
บ่ทันมีเงินเอา
ไปกินน้ำหาว่า
50 บาทเฮ้ยไอ้ชื่อก็ไม่เท่ากินคู่1,400
อืม
เอ้า
ให้เขาซื้อไหม มึงโทร
ตั้งแต่
ไปบอกอามึงซื้อไว้แน่คุณอามึงนี่
เองชื่อแต่พี่ตำอ่อน
แต่ซองวันนี้
ให้กูตื่นทานไปสองเตาเลย
4,400บ่ได้เฮ้ยเองชื่อก็ไม่เท่า
อืม <coughs> ต่อเอา
เออมันก็ขึ้นอยู่
กูไม่มีเงินไม่ต้องมาพูด
ไปอีเบอร์นะอีซื่อ
เออให้เขาซื้อไว้ เดี๋ยวเงินเดือนกูออกก่อนกูจะเสียให้เขา
ห้ามเอ้ยห้าม
เอาไว้เสียไปไว้ในสวน สวนต้นไม้กูปะดอก สิได้กินจักโมงพี่น้อง
ประมาณเที่ยง
ตะบ้า กันสูนั่น
บ๊ายบาย
เออกันบ่ายนะคือ
พอดีหิวเลย
พอดีตาลายพอดีได้กินลายเนาะ มันจะได้กินอันเออมันจะกินลาย
แม่นเฮ้ย
ตอนนี้เนี่ยยังบ่ทันอยากมันก็เห็ดไปก็ เท่านั้นแหละ
เต้นน่ะลากว่าลากขึ้นจับเฮ้ย
เขาซื้ออยู่หนู ฮะ นี่เลยไปแล้ว ทำนี้เด้อพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ถ้าเบิ่งมาตอนกินพี่น้องเอ้ย
ของโอ๊ย